น้องอินเตอร์ 10 ขวบ ค่าตัวหลักล้านแซงรุ่นใหญ่ 10 ขวบค่าตัวแซงอ้ำ 10 ขวบโกยค่าตัวหลักล้านแซงรุ่นใหญ่น้องอินเตอร์ ขยันทำงาน 7 วัน ขึ้นแทนเศรษฐีตั้งแต่อายุน้อย สำหรับน้องอินเตอร์ รุ่งระดา โด่งดังข้ามปีจากละครหลายเรื่อง โดยเฉพาะไลลาธิดายักษ์ก็ยังฮอตแรง ไหนจะมีซิทคอมสุภาพบุรุษสุดซอย ยิ่งตอนนี้ยิ่งโด่งดังหนัก ทำงาน 7 วันต่อสัปดาห์ ในรายการรายการหนึ่ง โดยยอมรับว่าเรียนด้วยทำงานด้วยก็เหนื่อย แต่คุณแม่บอกว่าการเรียนสำคัญทิ้งไม่ได้ แต่งานละครก็เป็นสิ่งที่น้องอินเตอร์รัก พร้อมเผยการแสดง ฉากร้องไห้ยากมีคุณแม่และพี่ผู้กำกับคอยช่วย รวมทั้งพี่นักแสดง จนร้องไห้ได้ เมื่อถามว่า รู้หรือไม่ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีตัวน้อย เก็บตังค์ได้หลักล้านน้องอินเตอร์บอกว่าไม่รู้ แต่ตังค์ที่ได้จากการทำงาน คุณแม่จะเอาเข้าบัญชีจำไม่ได้ว่ามีเท่าไหร่ แต่เห็นมีศูนย์เกิน 7 ตัว คุณแม่เป็นคนเก็บ แต่จะบอกว่างานนี้น้องอินเตอร์ทำงานได้เงินเดือนเท่านี้เลยนะ ไม่ได้เอามาใช้ และนำไปเป็นทุนการศึกษา และเป็นค่าเทอมให้น้องชายด้วย ขณะที่คุณแม่น้องอินเตอร์ แจ้งคนดราม่าว่าใช้แรงงานลูกว่า เวลาเขาทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม เด็กวัยนี้บังคับไม่ได้ แต่เขาอยู่ได้ เพราะเขามีใจอยากทำ มีความสุขในการทำงาน อยู่กับพี่ๆ เห็นผลงานตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการบังคับลูก งานรุมพรีเซนเตอร์ รับค่าตัว 7 หลักตั้งแต่วัยเพียง 7 ขวบ น้องอินเตอร์บอกว่ามีทั้งแบรนด์เสื้อผ้า รองเท้าและนม ขึ้นแทนเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เด็ก ทำงานมาหลายอย่าง ตอนนี้อยากร้องเพลงด้วย เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นเสาหลักของครอบครัว ทำงานเลี้ยงพ่อแม่ได้อยู่อย่างสุขสบาย เพราะไม่ว่าจะกี่เทอมผ่านไป น้องอินเตอร์มักจะอวดผลการเรียนอยู่เสมอ แต่ละวิชาน้องได้เกรด 4 ทุกวิชา อายุเพียงแค่ไม่กี่ขวบ ทำทั้งงานทั้งเล่นละคร บอกเลยว่าไม่ง่ายเลย แต่น้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองออกมาได้ดีทุกอย่าง เห็นแบบนี้แล้วภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่จริงๆ ตอนนี้ก็อายุครบ 10 ขวบแล้ว โตขึ้นมาสวยฉายแววนางเอกในละครมาแน่ๆ